แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง
เฮ้ยใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกันดิ
ใจเย็นไม่ไหวหรอก แกรู้ไหมว่ามันกำลังจะแย่งอะไรไปจากฉัน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแกมันไงแย่งผู้หญิงอะ
เรื่องมันใหญ่มากกว่านั้นไอ้หนึ่ง ไอ้ออย ทางที่ดีอ่ะเรามาสบมสู้แบบแมนๆกันเลยดีกว่า
ได้เลยทิศ แล้วแกจะได้เรียนรู้ความเจ็บปวดจากฉัน
เฮ้ย ใจเย็นหยุดก่อนเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะเว้ย
ไปไป
เฮ้ย ถอยถอยเดี๋ยวเคลียร์เองพร้อมยังไง
หอมเสมอ
1 2 3
<laughs> ฉันชนะ ฉันชนะ <laughs> ข้าวเหนียวหน้าหมูเป็นของฉันเย้เย้เย้
ติงตองไง ทำอย่างจะฆ่ากันที่แท้ แย่งข้าวเหนียว
แล้วจะให้ทำยังไงเราข้าวเหนียวหน้าหมูมันมีแค่ห่อเดียว